เฮลิคอปเตอร์ทั้งสองลำลดระดับและบินล่อนลงหายไปในซอกเขาข้างบน ส่วนเจ้ามิก 16 ทั้ง 3 เครื่องบินโฉบไปโฉบมา เสมือนจะคุ้มกันอยู่ในที พวกผมทั้ง3คนเย็บปากนิ่ง จ้องสายตามองดูยอดเขาเหมือนกับจะเป็นใบ้ไปชั่วขณะ จนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบ10 นาที เจ้าเฮลิคอปเตอร์ยักษ์ทั้งสองก็บินขึ้นมาจากซอกเขา สงสัยลานจอดของมันจะต้องใหญ่โตมโหฬารแน่ๆบิ๊กแมน ไม่อย่างนั้นไอ้เครื่องยักษ์สองเครื่องนั่นบินลงไปพร้อมๆกันไม่ได้แน่ หมวดคำหลือเป็นฝ่ายเอ่ยทำลายความเงียบขึ้นมาก่อน ผมไม่ตอบ จ้องสายตามองดูฝูงบินมิก 16 ที่บินแยกตัวออกไปทางด้านหน้าของภูผาใสด้วยความสนเท่ใจ สงสัยจะเจอเครื่องบินของฝ่ายเราเข้าให้แล้วละกะมัง ลองมันบินพละออกจากเฮลิคอปเตอร์แบบนี้ ผมว่าได้เรื่องแน่ๆ หรือเจอกับสไปร์เพื่อนของคุณก็ไม่รู้ เสร็จแน่ เครื่องบินตรวจการกับเครื่องบินไอพ่นจะมีอะไรไปวัดดวงกับมัน เมื่อเห็นผมไม่พูด หมวดคำลือก็จะคงพล่ามต่อไปอีก คำพูดของเขาทำให้ใจของผมหายวาบขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน ถ้าเป็นอย่างที่เขาพูด สไปร์เพื่อนของผมเห็นทีจะถูกเด็ดปีกร่วงในวันนั้นอย่างแน่นอน เฮลิคอปเตอร์ยักษ์ทั้งสองลำบินเข้ามาใกล้ทุกขณะ รูปร่างอันเถอะทะของมันมองดูเหมือนตู้รถไฟเหาะได้ไม่มีผิด เป็นที่น่าสังเกตว่าผมได้ยินแต่เสียงโรเตอร์ของมันตัดอากาศอยู่อย่างเดียวเท่านั้น เสียงเครื่องยนต์ที่อึกทึกครึกโครมรู้สึกว่าจะดังค่อยผิดปกติ เมื่อมันบินใกล้เข้ามาจนกระทั่งมองเห็นท่อขนาดใหญ่สองท่อที่ติดตั้งอยู่บริเวณด้านข้างเครื่องยนต์ ผมก็ต้องอุทานขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นสุดขีด เฮลิคอปเตอร์สวมท่อเก็บเสียง คุณดูนั่นคำลือ ไอ้ท่อขนาดใหญ่สองท่อที่มองดูเหมือนกระถานสกีขนาดยักษ์ที่ใช้สำหรับลงในน้ำนั่นให้ดี ผมว่าเป็นท่อเก็บเสียงของมันแน่ๆ ฟังดูให้ดีเราไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของมันเลย ทุกคนนิ่ง หมวดคำลือเหลือกตาดูเมื่อเสียงโรเตอร์ที่ตัดอากาศดังปัดปัดผ่านศีรษะของเราไปแล้ว ลุดลวีจึงเอ่ยขึ้นมา ผมเคยเห็นครั้งหนึ่งที่สนามบินซำทอง กองพันของผมยึดอยู่บนฐานเดลต้าวิกเตอร์ซึ่งอยู่ปลายสนามบิน ไอ้เครื่องยักษ์นี่บินเลาะมาจากฐานเดลต้าซูลูแล้วล่อนหายลงไปในหุบหลังฐานเดลต้าอินเดียซึ่งอยู่ไม่ห่างจากผมเท่าใดนัก ผมไม่ได้ยินเสียงของมันเลย เห็นแต่ไฟสีเขียววาบๆอยู่ที่ใต้ท้องของมันเท่านั้น ใช่ครับ มันต้องเป็นเฮลิคอปเตอร์เก็บเสียงแบบนี้อย่างแน่นอน จากคำยืนยันของลุตซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่ผมเห็นมาก่อน และผมก็เคยเจอไอ้นกยักษ์เก็บเสียงนี่เหมือนกัน เที่ยงคืนตรงสถานที่เดียวกับที่ลุตเคยพบ ผมก็เคยเห็นมันมาแล้ว ผมรายงานเข้า Boulder Control ฝรั่งที่เข้าเวรหาว่าผมบ้าจะส่งผมเข้าโรงพยาบาลเช็คประสาทอยู่ท่าเดียว เสียงกระหึ่มเหมือนกับฟ้าร้องของเครื่องมิก16ที่บินผ่านศีรษะผมไปทำให้ผมสะดุ้งขึ้นมาสุดตัว ความคิดที่พุ่งขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนคือ บังเกิดความเป็นห่วงสไปร์เพื่อนของผมขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ อยากจะรู้ใจจะขาดว่าไอ้มิกทั้ง3เครื่องนี้บินมาทำภารกิจอะไรที่เส้นทางเบื้องหน้าขุนเขาภูผาไซนั้น จะเอายังไงบิ๊กแมน จะลุยขึ้นไปข้างบนหรือว่าจะหวนลงไปในสถานที่พักฝืนที่น้ำตกนั้นก่อน หมวดคำลือทำลายความเงียบขึ้นมาเมื่อมองเห็นทุกคนเย็บริมฝีปากแน่น ผมนิ่ง พยายามนึกหาแผนการในอนาคต สมองที่มึนชาของผมไม่ยอมรับรู้อะไรทั้งสิ้น มันมืดแปดด้านไปหมด ความสับสนอลเวงที่อลหม่านอยู่ภายในสมองทำให้ผมนั่งซึมกระทือเหมือนกับคนที่ปราศจากวิญญาณ สถานที่พักฟื้นข้างล่างอาจจะละหลวมในด้านการระวังรักษาความปลอดภัย บางทีเราอาจจะได้วิทยุจากที่นั่น บิ๊กแมน คุณอย่าลืมวิทยุของรัสเซียทุกยี่ห้อปรับความถี่ได้ ถ้ามีวิทยุเราอาจจะขอความช่วยเหลือจากหน่วยเหนือได้ คำพูดของคำลือก็มีเหตุผลที่ทำให้ผมต้องคิดหนัก ผมหันหลังกลับไปมองยอดเขาภูผาไซ นิ่งอยู่ชั่วครู่หมวดคำลือคงจะทายใจผมออกเขารีบพูดขึ้นมาทันที จริงอยู่เป้าหมายของเราก็คือต้องการขึ้นไปบนยอดเขานั่น แต่จากสภาพการและเหตุการณ์ในปัจจุบันคุณก็คงจะเห็นแล้วว่ามันไม่ได้ง่ายๆอย่างที่พวกเราคิดเอาไว้ตั้งแต่แรก ชุดเฝ้าถนนของมันยิ่งกว่าตาสับปะรด กว่าจะถึงยอดเขาเราจะต้องพลาดโดนจับได้ ยิ่งไปกว่านั้น เรายังไม่รู้เส้นทางที่จะเข้าหาฐานปฏิบัติการของพวกมัน เชื่อผมเหอะ ข้างบนโน่นมันจะต้องลึกลับซับซ้อนยิ่งกว่าขุมนรกก็ไม่ปาน โอเค ทำตามแผนของคุณคำลือ ผมตัดสินใจโพล่งออกมา ลุดลวีซึ่งนั่งเงียบอยู่หัวเราะกาก อ้วขอจองอีผู้หญิงผมทองนั่นก่อนนะโว้ยคำลือ ส่วนไอ้มืดอ้วยกให้ลือ ไอ้ชิบหายเสือกทำเสียงดังประเดี๋ยวได้เกมกันหรอกมึง หมวดคำลือหันมาดุลุดต่อจากนั้นพวกเราก็คลานกลับไปพักผ่อนอยู่ในโพรงหินรอเวลาให้ตะวันตกดินด้วยความกระวนกระวายใจ ตะวันตกดินไปตั้งนานแล้วแต่ท้องฟ้ายังคงสว่างไสวอยู่ หลังจากสวาปามขนมโกเข้าไปจนเต็มคราบ พักผ่อนกันเล็กน้อยพวกผมก็พร้อมที่จะเดินทาง 18:45 น.ไปกันเถอะพวกเรา บักลุดเก็บเศษขนมโกนั่นออกไปทิ้งข้างนอกพยายามอย่าทิ้งร่องรอยเอาไว้อย่างเด็ดขาดจมูกของไอ้หมาสงครามเวียดนามเหนือนี่มันหลายกาจนัก อ้วเคยพลาดมาแล้ว หมวดคำลือพูดพลางคลานออกไปจากโพรงหิน ลุดหันไปขวาเศษขนมโกขึ้นใส่ปากและคลานออกไปติดๆแถมบ่นพึมพำ ทิ้งกันทำไมวะขนาดจะยัดหาก็แทบจะไม่มีเวลาอยู่แล้วก็เศษขนมโกของมึงนั่นแหละไอ้เวรตะไล ท้องฟ้าเริ่มสลัวลงอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้ามันก็มืดสนิท เสียงกรีดปีดร้องของแมลงกลางคืนแซดขึ้นมารอบๆด้าน พวกเราปีนป่ายขึ้นไปบนสันเขาลูกที่3ด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากเคยขึ้นไปแล้วเมื่อตอนกลางวันจึงทำให้การเคลื่อนที่รวดเร็วขึ้นกว่าเดิมเป็นเท่าตัว บนพุ่มไม้แห่งหนึ่ง เราสามารถตรวจการเห็นน้ำตกได้อย่างถนัดชัดเจน กระแสน้ำตกที่ไหลลงโครมครามอยู่เบื้องล่างมองดูขาวโพลนในความมืด และเมื่อตรวจการลงไปที่ชายหาด ลุดลวีซึ่งหมอบอยู่ใกล้ผมที่สุดก็เอื้อมมือมาสะกิดด้วยความตื่นเต้น มีแสงไฟที่ชายหาด เห็นแล้วอัวเห็นแล้ว รู้สึกว่าพวกมันจะเล่นเกมอะไรกันสักอย่างหนึ่ง ผมตอบพร้อมกับชะโงกศีรษะลงไปดูให้ถนัดแล้วพูดต่อไปอีก สงสัยจะมีการตั้งแคมป์หน้ากองไฟ พวกรัสเซียมันชอบชีวิตแบบนี้ซะด้วย อัวว่าจะมีทั้งชายและหญิง มันคงจะมั่วกันน่าดูคืนนี้ คอมมิวนิสต์ไม่มีกามอารมณ์ คุณอาจจะเข้าใจผิดบิ๊กแมน คอมมิวนิสต์ส่วนมากมักจะไม่ค่อยมั่วสุมในเรื่องเพศเท่าใดนัก ทุกคนได้รับการสั่งสอนและอบรมมาอย่างนั้น หมวดคำลือแหยงออกไป ส้นตีนนี่แน่หน่อยเสือกพูดออกมาได้ว่าไม่มีกามอารมณ์ รัสเซียมีพลเมือง200 ล้าน จีนแดงเป็น100 ล้านคน ถ้าไม่มีกามอารมณ์แล้วทำไมพลเมืองที่เกิดขึ้นมามากมายนักวะ กูชักสงสัยมึงซะแล้ว กูถามจริงๆเหอะคำลือ ตัวมึงนะขวาหรือซ้ายกันแน่ ลุดด่าออกมา พลางถามถึงลัทธิทางการเมืองเอาอย่างซึ่งหน้า ขวาโว้ยบักลุด อัวขวาตกขอบเลยวะ แต่เท่าที่แย้งออกไปก็เพราะอัวเคยเห็นมากระตามาแล้ว นี่อัวจะบอกให้หรือเอาบุญ อัวเคยอยู่กับผกคในภาคอีสานมาแล้วตั้งหลายปี หมวดคำลือหลุดปากปล่อยคำพูดที่นึกไม่ถึงออกมา ผมกับลุดจ้องหน้าเขาเขม็ง เขาไม่ยอมหลบตา ใบหน้าที่หล่อเหลาเหมือนกระดาราภาพยนตร์ระบายยิ้มออกมาเหมือนกับจะสบายใจที่ได้ระบายบางสิ่งบางอย่างให้พวกผมฟัง ผมอยู่ที่หนองบัวลำพู8 เดือน ที่ภูโล3 เดือน และที่ภูพาน2 ปีเต็มๆ แต่ไม่ใช่ว่าจะมีจิตใจเอ็นเอียงไปกับลัทธิมหาปลัยนั่นนะ บิ๊กแมน ผมชอบลองและชอบพิสูจน์ คุณรู้ไหม มันตั้งเงินเดือนให้ผมเท่าไหร่ มันให้ผม 1,500 แต่ไม่ใช่บาทนะครับ มันกลายเป็น 1,500 กีบไปเสียชิบ มันใช้คำพูดว่าค่าใช้จ่ายประจำเดือน แทนที่จะเป็นเงินเดือนอย่างพวกเรา ผมก็รู้ว่าถูกผกคมันหลอก แต่คนอย่างผมชอบลองและชอบพิสูจน์ก็เลยอยากจะดูว่ามันจะหลอกผมได้ขนาดไหน ส่วนดีของพวกมันก็คือผู้หญิงกับผู้ชายจะวุ่นวายกันไม่ได้เด็ดขาด คุณรู้ไหม ผมมีรายได้ประจำเดือน10 กว่าบาทไทย ทำไมผมถึงมีชีวิตอยู่ได้ ก็พวกคุณนั่นแหละที่ส่งเสบียงให้ผม พ่อค้าไม้จะเข้าไปค้าไม้ก็ต้องขนเสบียงมาให้ผม เผลอๆบางทีพวกผมก็ยังอาศัยรถบรรทุกไม้เข้ามาเที่ยวในเมืองเลยครับ พ่อค้าไม้ต้องส่งทั้งเสบียงและเงินทองให้พวกผมอยู่ในป่าไม่ใช่น้อย แต่ผมไม่มีโอกาสใช้หรอกครับ เงินที่ขู่เข็นเขามาได้พวกผมต้องส่งให้กองทัพปลดแอกหมดทุกบาททุกสตังค์ ส่วนผมต้องแทะข้าวเหนียวกับเนื้อควายตากแห้งเป็นประจำ ผมผละจากผกค.และเข้าไปเสี่ยงโชคในลาวจนกระทั่งมาพบกับพวกคุณนี่ เป็นยังไงครับนวนิยายน้ำเน่าของผมที่เล่าให้พวกคุณฟัง หมวดคำลือจบประโยคสุดท้ายด้วยการหักมุมให้เป็นเรื่องนิยายน้ำเน่าไป ลดละวีตวัดปืนจี้หมับเข้าไปที่คอหอยของหมวดคำลือพลางคำรามออกมาอย่างดุดัน คำลือ ตอนมึงเป็นผกค.มึงเคยฆ่าเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลไทยหรือเปล่า ตอบเดี๋ยวนี้ไอ้สัตว์ ผมใจหายวาบขยับตัวลุกขึ้นแต่ลุดหันขวับมาห้ามผมเอาไว้เสียก่อน อย่าครับลูกพี่ผมเคยมีความหลังมาแล้วกับไอ้พวกผกค.โปรดอย่าห้ามผม อัวไม่เคยฆ่าเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลไทยบักลุด ก่อนผละออกจากฐานของมันที่ภูพานอัวได้ระเบิดฐานของมันวอดวายจนหมดสิ้น ถ้าหรือมีอะไรเคลือบแคลงใจในตัวอัวอีกยิงอัวได้เลย คำลือยิ้ม พูดเรื่อยๆเหมือนจะไม่มีอะไรบังเกิดขึ้น ลุกกระตุกปืนออกจากคอหอยพลางสะบัดออกมาอย่างฉุนเฉียว ก็เสือกเล่าไม่หมดนี่หว่าใครจะทนฟังอยู่ได้วะ น้อยมีหน้าเสือกมาเล่าว่าเคยเป็นผกค.เคยอยู่ที่โน่นเคยอยู่ที่นี่ กูขอร้องถ้ารักกันอย่าเสือกเล่าเรื่องผกค.ให้กูได้ยินอีก ประโยคสุดท้ายลุดละวีคำรามออกมาอย่างเหลืออด พฤติการและคำพูดของหมวดคำลือทำให้ผมเริ่มคลางแคลงใจว่า ไอ้หมอนี่จะต้องเป็นหน่วยจรยุทธ์ของหน่วยงานอิสระที่ขึ้นตรงกับคณะรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งที่แอนตี้ระบบคอมมิวนิสต์โดยเฉพาะอย่างแน่นอน ฉลาด เฉียบขาด มีประสบการณ์ในด้านยุทธวิธีจนผมไม่มีทางทาบ แผนการยุทธที่เขาออกความเห็นมาเหมือนกับหลักสูตรเสนาธิการที่ผมเคยรู้อย่างงูงูปลาปลาไม่มีผิด ร้อยโทคำลือสิงหาพงษ์เป็นใคร อีกไม่นานเกินรอผมจะฉีกหน้ากากบุคคลผู้นี้ให้ท่านผู้ฟังได้มันไปกับเรื่องราวที่พิลึกกึกกือเหนือกว่านวนิยายทั้งหลาย อีกไม่นานเกินรอ สยุมภูทศพลขอสัญญา พวกเราปีนหน้าผาลงไปด้วยความระมัดระวัง แง่หินและเถาวัลย์ที่เหนียวแน่นทำให้เราเคลื่อนที่ลงไปได้อย่างรวดเร็วพอสมควร แง่หินบางแห่งเปราะ เศษหินที่ร่วงเกลียวกราวลงไปเบื้องล่างทำให้พวกเราต้องหยุดนิ่งกลัวพวกที่อยู่ที่หาดทรายเบื้องล่างจะได้ยินเอา หลังจากใช้เวลาอยู่บนหน้าผา3 ชั่วโมงเศษๆพวกผมก็มาถึงตีนเขาหน้าผาได้โดยสวัสดิภาพ ถัดจากหน้าผาออกไปก็เป็นแนวต้นไม้เล็กๆพวกผมคลานเกาะกลุ่มผ่านแมกไม้ออกไปทิศทางที่ได้ยินเสียงกีตาร์ลอยมาตามลม สักพักใหญ่ๆพวกผมก็คลานทะลุถึงชายหาด เสียงกีตาร์ซึ่งเล่นจังหวะเล่าร้อนดังกระหึ่มอยู่เบื้องหน้า เสียงหัวเราะเสียงปรบมือที่ดังเป็นจังหวะจนทำให้ผมต้องค่อยๆแหวกกิ่งไม้ออกไปดูด้วยความตื่นเต้นสุดขีด กองไฟที่จุดอยู่บนชายหาดสว่างโพลน ผ้าเต็นท์ผ้าใบสีเขียวหลังกระทัดรัดสี่หลังตั้งเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ชายฉกรรจ์แต่งชุดเครื่องแบบพรางสีเขียวสลับน้ำตาลนั่งดีดกีตาร์อยู่บนขอนไม้ รายรอบไปด้วยหญิงสาวหน้าตาสดสวย3คนที่กำลังร้องเพลงและปรบมือให้จังหวะกันอยู่อย่างสนุกสนาน รถจี๊ปบิ๊กแมน รถจี๊ปติดปืนกล94จอดอยู่โน่น หมวดคำเหลือกระซิบกระซาบด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น จบตอนที่ 58 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะฮะฟังแล้วขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ